เตรียมกดยืนยันสิทธิ์คนละครึ่งเฟส 5 กลางเดือนสิงหาคมนี้ หลังครม.อนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 5 กรอบวงเงินรวม 21,200 ล้านบาท โดยจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 วงเงิน 800 บาทต่อคนสำหรับใครที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 4 สามารถยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ได้ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง เริ่มยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไป พอยืนยันสิทธิ์แล้วก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการครั้งแรก ภายในวันที่ 14 กันยายน เวลา 22:59 น.ซึ่งหากพ้นกำหนดดังกล่าวจะถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5ส่วนประชาชนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไป สำหรับคุณสมบัติประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 คือ มีบัตรประจำตัวประชาชน และมีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียน ต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการเพิ่มกำลังซื้อ ให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษระยะที่ 3 ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ และไม่เป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นๆของรัฐ หรือฝ่าฝืนมาตรการใดๆของรัฐเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ